อาจารย์น้อยนะครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางของอาจารย์น้อยเป็นโค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะเ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
พราะว่ามันก็ใกล้วันออกแล้ววันนี้วันที่สิบสี่นะครับเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันนะครับอีกสองวันเนาะนะครับไหนๆก็มาแล้วก็ขอแนวทางอาจารย์น้อยไปด้วยเลยเพราะว่า <coughs> อาจารย์น้อยนี่ไปทำขันน้ำมนต์มาที่วัดใช่ไหมอาจารย์
ทำที่บ้านนี่แหละ
อ๋อแล้วยังไงอาจารย์
แต่ว่าคือปกติทุกปีเวลาที่ ในหมู่บ้านเขาทำ ทำบุญหมู่บ้านเนาะ
ครับ
เขาเรียกบุญประจำปีบุญหมู่บ้านนี่แหละบุญกลางบ้าน เขาจะโยงสายสิญจน์รอบหมู่บ้านอาจารย์ก็จะต่อสายสิญจน์ โยงมาไว้ที่ขันน้ำมนต์ตัวเอง
อ๋อ
ตอนแล้วตอนที่ หลวงพ่อท่านเจริญพุทธมนต์ตอนเย็น
ครับ
ตื่นเช้าก็จะตักบาตรเนาะตอนเย็นเขาก็เจริญพุทธมนต์อาจารย์ก็จะนั่ง ทำน้ำมนต์ภาวนาอยู่ทางนี้เหมือนกัน
อืมครับผมต่อมาจากวัดใช่ไหมอาจารย์สายสิญจน์
ต่อมาจากศาลากลางบ้าน
อ๋อ ครับ
อาจารย์นั่งภาวนาทำน้ำมนต์อยู่นี่ หลวงพ่อท่านก็สวดอยู่ทางนู้นอาจารย์ก็ภาวนาทำน้ำมนต์อยู่ทางนี้
ครับ
เหมือนกัน
เพราะว่าทำพร้อมกันเนาะอาจารย์เนาะ
ทำพร้อมกัน
อืม
จริงๆก็ไม่ใช่เป็นประเพณีอะไรดอกแต่อาจารย์คิดว่า ทำบุญกลางบ้านเป็นบุญใหญ่ประจำหมู่บ้านเนาะหรือทำบุญตะปู
อืม ครับ
ปกติทุกปีอาจารย์ก็จะถือโอกาสนี้ทำน้ำมนต์ ที่ใช้สำหรับรักษาถอดคุณไสยถอดของถอดอะไรต่างๆ พวกนี้ แล้วก็ปลุกเสกวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังหรือ จะเป็น น้ำมนต์ที่ใช้ในด้านเสริมชะตาราศีสะเดาะเคราะห์สะเดาะอะไรอยู่แล้ว
ครับ
เพราะว่ามันเป็นขึ้นหกค่ำเดือนหกเขาเรียกว่า
อืมครับก็เลย
เป็นพญากระทิงวันเป็นวันดี
อืม ครับ
ซึ่งอาจารย์จะทำใส่ขันน้ำมนต์ใหญ่ไว้ทุกปีอยู่แล้ว ก็เลยไหนๆเราก็ทำอยู่แล้วก็เลย โยงสายสิญจน์จากหลวงพ่อท่านสวดพุทธมนต์เอามาใส่ รวมกันทีเดียวเลยมันจะได้เพิ่มอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ขึ้นไปอีก
ครับก็เลยอาศัยแบบทำแนวทางตัวเลขไปเลยไปด้วยเลยใช่ไหมอาจารย์
คือก็ไม่เชิงอาศัยทำแนวทางตัวเลขนะแต่มันขึ้นมันเองทุกปี ปีที่แล้วก็เข้า เข้าทุกปีตัวนี้ แต่ว่าเลขบางทีชัดบางปีก็ชัดบางปีก็ไม่ชัด
ครับ
อย่างปีนี้นี่ปีนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง เลขแปดกับเลขสามค่อนข้างชัดอยู่แต่เลขห้านี่เลขห้าไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
อืม ครับผม
อาจารย์ยัง ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเลขห้าหรือเลขหก
อืมครับผมอันนี้ก็คือว่าในขณะที่อาจารย์ทำพิธี
อ่า
โอ้ดูแมวมันกัดกัน <laughs> ครับผม ที่อาจารย์ทำได้มีตัวไหนบ้างนะครับอาจารย์ขอย้ำอีกรอบหนึ่ง
ทำน้ำมนต์อ่าที่เขามาเสริมดวงเนี่ย
<coughs> ครับ
ได้แปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สามหรือแปดสามศูนย์
แปดสามศูนย์แปดสามศูนย์อ่าทีนี้
แปดสามศูนย์
น้ำมนต์ที่ทำเขาทำบุญบ้านแล้วอาจารย์นั่งภาวนาทำเนี่ยได้แปดสามห้า
แปดสามห้าอืม
แต่ว่าเลขห้านี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเลขห้าหรือเลขหก
อื
เพราะว่า
ม
ไอตัวปกติเลขห้ามันจะมาอย่างนี้เนาะ
อืม
ไอตัวเนี้ยปกติถ้าเลขห้ามันจะอยู่แค่นี้แต่อันนี้หางมันขึ้นสูง
อ
หางมันืขึ้นสูงเกือบเกือบถึงไอตัว
ม
เกือบถึงไอตัว หัวอย่างนี้
อ๋อ
อ่ามันเกือบถึง ไอตัว ตัวด้านล่างมันเกือบกลมสนิทน่ะ
ครับ
มันเว้นช่องขาดไว้นิดเดียวอาจารย์เลยไม่แน่ใจว่าเป็นเลขห้าหรือเลขหก
อ๋อ
แต่ ถ้าตาม ถ้าเอาตามอันนี้จริงๆมันก็มันก็ไม่ถึงกันเนาะ มันก็ไม่ถึงขั้นกลมสนิทก็น่าจะเป็นเลขห้านั่นแหละ
ครับผม อืมครับผม
น่าจะเป็นเลขห้า
น่าจะเป็นแปดสามห้าเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ แปดสามห้านั่นแหละแต่ถ้ายังไงก็
อืม
เอฟ ซี เอาไปพิจารณา
ครับ
เพิ่มเติมเอาเองแล้วแต่วิจารณวิจารณญาณเนาะ
ครับเพราะว่ามันเป็นวันที่ พระท่านสวดมนต์เนาะอาจารย์เนาะ
ใช่
คือว่ามันมันก็ดีกว่าที่เราสวดคนเดียวอยู่แล้วในการทำพิธีคนเดียวใช่ไหมอาจารย์
อืม ทีนี้ก็เป็นเลขนั่งสมาธิ เลขนั่งสมาธิได้เนี่ย ก็คือ เจ็ดหก เจ็ดสอง
เอาขึ้นให้หน่อย
เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดสองใช่ไหมอาจารย์
ใช่ เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดสองแล้วก็มี อันนี้อีกตัวหนึ่ง เก้าสอง
เจ็ดหกเจ็ดสองแล้วก็เก้าสอง
ใช่เก้าสองนี่มามาตอนตอนที่ออกจากสมาธิแล้วเห็นธูปมันหล่นอยู่
อืม อ
ธูปืที่จุดไหว้พระมัน
ม
ร่วงกองอยู่กับตรงฐาน จุดธูปน่ะ
ครับ
ที่กระถางธูปน่ะมันเป็นเลขเก้ากับเลขสอง
อืมครับผม
ก็เลยว่า อืม คิดว่านี่แหละ
หลังจากสวดมนต์ทำสมาธิเสร็จก็เห็นเลขธูปมันหล่น
ใช่
อ๋อ
ก็ อย่างอย่าง หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะเอาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าไว้เผื่อด้วยก็ดีเพราะว่าเลขมันชอบพลิก
ครับ อืมครับครับผม
อ่าเลขชอบพลิก
แล้วเลขตัวนี้เนี่ยได้บอกใครหรือยังอาจารย์
ยังยังไม่ได้บอกใครเลย
อ๋อครับผมลูกศิษย์
แม่แกก็ยังไม่รู้
อ๋อ
ลูกศิษย์ก็ยังไม่มีใครรู้
อืมครับผม
เพราะว่านั่งสมาธิเลขอาจารย์เพิ่งนั่งสมาธิอ่าวันที่เก้าที่แรกว่าจะไปขอเลขตาเนาะ
ครับ
ทีนี้ฝนตก ไปไม่ได้อาจารย์เลยจุดธูปภาวนานั่งสมาธิอยู่ที่บ้านแทน
อืมครับผม
ก็เลยได้เลขตัวนี้มา
ครับแต่ว่าถึงอาจารย์ไม่ได้ไปไม่เป็นไรเนาะคุณแม่ก็ยังได้ไปขออยู่
อืม
นะครับคิดว่าคุณแม่ตานี่อาจจะให้มาทางคุณแม่แล้วก็ได้เนาะ
ใช่
แล้วก็เลขอาจารย์นี่ก็เป็นของก็คือเป็นดวงของคนทั้งหมู่บ้านเนาะอาจารย์เนาะใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นดวงของอาจารย์หลายๆท่านหรือว่าพระหลายๆท่านหลายๆรูปเนี่ยช่วยกันสวด มันจะทำให้มันดีกว่าสวดคนเดียวใช่ไหมอาจารย์
คือหนึ่งปกติ ถ้าอาจารย์ทำอาจารย์จะภาวนาพุทธมนต์แล้วก็ต่อด้วยคาถาขอโชคลาภ
ครับ
แต่ ในกรณีนี้ก็ถ้าว่าหลวงพ่อท่านเจริญพุทธมนต์ให้แล้วเราก็ภาวนาคาถา
ครับ
ขอโชคขอลาภแล้วก็ปลุกเสกมงคลต่างๆลงไป
อืมครับผม
มันก็จะทำให้เราเนี่ย มีสมาธิ
ครับ
มีสมาธิกว่าต้องต้องมา ไหนจะสวดพุทธมนต์ไหนจะกำกับภาวนาคาถา
ครับ
มันก็จะหลายหลายขั้นตอนมันก็จะทำให้เรานี่อาจจะสมาธิไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่
ครับผม
แต่ในกรณีนี้น่ะ เราไม่ต้องพะวักพะวงเรื่องสวดพุทธมนต์ ว่าจะต้องต้องรีบสวดเพราะว่า ถ้าอย่างอาจารย์สวดพุทธมนต์เองแล้วก็ทำต่อด้วยคาถาทำน้ำมนต์เนี่ยมันจะต้องเร่งทำเวลาไม่งั้นมันจะนานเกิน
อืมครับผม
มันนั้นมันจะนานเกินจะรีบเกินแล้วมันจะ ไม่สะดวกเวลาหลายๆอย่างเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าในกรณีหลวงพ่อทำภาวนาพุทธมนต์ให้แล้วเราก็ กำหนด ภาวนาตัวคาถาปลุก เสกวัตถุปลุกเสกน้ำมนต์ขอโชคขอลาภ ได้เต็มที่กว่า
ครับ
มันก็จะประมาณนั้นแหละทีนี้ จริงๆวันที่ อาจารย์ไปสุรินทร์ ไปไปถอดคุณไปถอดของให้เขาที่สุรินทร์นี่ก็ เลขตัวเดียวกันนะ
ตัวไหนอาจารย์
เป็นเลข แปดสามห้า
แปดสามห้า
อืมเป็นเลข
เลขถอดของใช่ไหมอาจารย์
เลขถอดของให้เขา
อ๋อ เพื่อนเพื่อนเป็นอะไรอาจารย์ถึงต้องไปถอดของครับ
เขาว่าแย่งมรดกกันกับญาติเครือญาตินี่แหละ
อืม
ทีนี้เขา ไปเอาคุณไสยมาจาก ฝั่งเขมร
อ๋อ
ญาติเขาอยู่แถวแถวช่องจอมนี่แหละ
ครับ อืมอืม
อยู่แถวช่องจอมเขาข้ามฟากลงไปฝั่งเขมรเนี่ยเอาของไปให้ทางอาจารย์ทางฝั่งเขมรเนี่ยทำให้โดยเฉพาะเลย
โอ้ ของเขมรเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ของเขมรเขาบอกว่ายังไงก็ไม่รอดตายแน่ๆคนที่โดนเนี่ยยังไงตายแน่ๆยังไงก็ไม่รอดเพราะว่าอาการ
อืม โดนคนที่โดนใช่ไหมอาจารย์ อืม
หนักแล้ว
ครับผม
หนักแล้วจน
เหลืองเลย
คิดว่า ไม่เกินเจ็ดวันตายแน่ๆ
อืม ซีดมาเลยใช่ไหมอาจารย์ไปถึง
ทั้งเหลืองทั้งซีดเล็บก็ออกเขียวดำหมดทั้งเล็บนิ้วตีนนิ้วเท้า
อ๋อ ครับผม
ตาก็ตานี่ขึ้นเป็นตาขาวแล้วนะ ตาดำนี่ขึ้นไปอยู่นี่แหละ
ครับ
เห็นแต่ตาขาว
ครับ ถ้างั้น
ลิ้นก็แข็ง
ถ้างั้น
ยังไงก็
ถ้างั้นเลขที่อาจารย์ไปได้มาเนี่ย มันเป็นเลขของ เลขของของเขมรใช่ไหมอาจารย์ เป็นผีเขมรงี้ไหมอาจารย์
อาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเลขของเขมรหรือผีเขมรนะแต่คุณใสที่เขาทำมาเป็นของเขมรพออาจารย์
อืม เออ
พออาจารย์ทำพิธีสวดถอน
เออ
สวดถอนสวดแก้ให้เรียบร้อยแล้วอาจารย์ก็จะทำน้ำพุทธมนต์ประพรมเพื่อความเป็นสิริมงคล
ครับ เออ
สามทับลงไปอีกรอบเนาะที่มันขึ้นเป็นเลขขันน้ำมนต์มา
ครับ
ก็จะตีความที่สองอย่างอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทางณบ้านหลังนั้น
อืม
ท่านอาจจะว่าเราเนี่ยมาช่วยรักษาลูกหลานให้
ครับ
มาช่วยลูกลูกมารักษาลูกหลานให้แกแกก็อาจจะใจดีให้โชคให้ลาภ อ่าหรืออาจจะเป็น อะไรก็ยัง
เป็นของ
ของทางฝั่งเขมรก็ไม่แน่
ของที่ออกอยู่ในตัวแล้วก็มาอยู่ในขันน้ำมนต์ เปลี่ยนไปได้ไหมอาจารย์เพื่ออาจารย์ถอนของออกแล้วอาจารย์ไปทำขันน้ำมนต์
คือถอนของออกจะอ่าจะลืมว่าของที่ถอนออกเป็นของทางคุณไสยที่ไม่ไม่ดี
อ๋อฟังฟังเขา
เป็นของที่ไม่ดีใช่ไหม
ถอนทิ้งใช่ไหมอาจารย์
อ่าถอนทิ้งเป็นของที่ไม่ดีไม่น่าจะให้โชคให้ลาภ
เออ อื
แต่ถ้าจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง
ม
เอ่อหรือบรรพบุรุษของผู้ป่วยที่ล่วงลับไปแล้วหรือเจ้าที่เจ้าทางที่มีฤทธิ์มากๆอย่าลืมว่า ตัวแกเองบรรพบุรุษก็เป็นเขมรมาจาก
อืม
ฝั่ง กัมพูชาเหมือนกันนะ
ครับผม
อพยพมาตอนสมัย เขมรแดง ขึ้นมาตั้งรกรากอยู่นี่แกก็เขมรกันสมัยรุ่นตาแก ตาของผู้ป่วยเนี่ยผู้ป่วยในแปดสิบแล้วสมัยรุ่นตาแกอพยพขึ้นมาแกก็เป็นหมอเหมือนกันเป็นหมอทำเรียกว่าไสยศาสตร์ทางฝั่งเขมรกัน
ครับ อืม ครับ
อพยพหนีเขมรแดงขึ้นมาตั้งรกรากอยู่แต่รุ่นลูกรุ่นหลานแกไม่มีใครเอาวิชาไว้แค่นั้นเอง
อืมครับผม
ดูแต่ว่าดูแต่ว่าฝั่งญาติที่เขาทำใส่เนี่ยเขารู้จักสนิทสนมกับหมอที่อยู่ฝั่งเขมร
ครับ
เพราะว่าหมอที่อยู่ฝั่งเขมรที่ทำใส่เนี่ยมารู้ทีหลังว่าเป็นญาติฝั่งพ่อ
ครับ
เป็นเครือญาติฝั่งพ่อที่ที่เขายังเรียนวิชาต่อไว้อยู่ทางฝั่งนั้น
อืม ครับผม
อันนี้พอ พออาจารย์ทำถอดให้ตอนเย็นเนาะ อ่าประมาณสักสี่โมงเย็นเนี่ยทำพิธีถอดเสร็จ บอกว่าคุณยายแกยังเหนื่อยอยู่ให้แกพักผ่อนไปแล้วตื่นเช้าค่อยดูอาการอีกทีหนึ่ง ปรากฏแกตื่นเช้าขึ้นมาตาที่ว่าขาวขึ้นแข็งมือครับ แกหายใจสม่ำเสมอได้
อืม
พอสักสามสี่โมง จากพูดไม่ได้นะบอกว่าหิวข้าวเรียกหาข้าวกินหิวข้าวเลยนะลูกหลานก็หาข้าวต้มหาน้ำหาอะไรมาให้กิน
อื ม อืม
อาจารย์อยู่ดูอาการอีกวันหนึ่ง
ครับ
พอเห็นว่าอาการดีขึ้นแล้ว ตกเย็นมา อ่าตกเย็นมาแกก็ มีอาการวิงเวียนหน่อย เพราะว่าร่างกายแกกันมันก็มันก็ทรุดโทรมหนักเนาะ
อืม ครับ
มีอาการวิงเวียนหน่อยอาจารย์ก็ทำน้ำมนต์ให้กินอีกขันหนึ่ง
อืม
ดูอาการอีกคืนหนึ่งปรากฏว่า
ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
แกลุกขึ้นทำไร่ทำสวนปลูกผักปลูกอะไรได้ปกติแล้ว
อืมครับครับผมโอเคเนาะก็ได้เลขมาที่ตรงกันก็เป็นแปดสามห้าเนาะอาจารย์เนาะ
หายสนิท อ่า แปดสามห้า
เลขตรงกันนะครับแล้วอาจารย์เน้นตัวไหนอาจารย์ตัวที่อาจารย์ชอบเดี๋ยวจะขีดเส้นใต้ไว้ครับท่านผู้ชม
อาจารย์เน้นจริงๆเน้นแปดสามห้า
แปดสามห้าเพราะมันตรงกันสองสองเจ้าเนาะ
ใช่
ขอประกาศ
แปดสามห้า
แปดสามห้าที่อาจารย์ชอบหรือว่าอาจารย์เน้นแล้วสองตัวนะอาจารย์
สองตัวก็อาจารย์ชอบเนี่ยก็คือเก้าสอง
เก้าสอง
กับเจ็ดหก
เก้าสองกับเจ็ดหกเนาะอาจารย์เนาะเก้าสองกับเจ็ด
ใช่เพราะเจ็ดสองมันออกอันนั้นไปแล้ว
ออกอะไรอาจารย์
ต่างประเทศ
ออกต่างประเทศไปแล้ว
อ๋อ นะครับผมไม่แน่เนาะออกแล้วออกอีกนะครับ
อืม
โอเคเดี๋ยวพาท่านผู้ชม
แต่มันออกออกฝั่งไอ้นั่นไป
อืม
ฝั่งไอ้เวียดนามไป
อืมครับครับผม นี่ก็ขอขอบคุณอาจารย์น้อยมากๆนะครับสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
ค่ะขอบคุณค่ะ
อาจารย์ครับ มีจะออกช่องตอน
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์น้อยนะคะ ตัวเน้นตามที่ขีดขีดเส้นใต้เลยนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์ไม่เอาไม่ถูกงวดนี้